ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ นะครับวันนี้เรามา จัด นะครับจัดระเบียบ แขนง นะครับแล้วก็มีการทดกิ่งหลัก นะครับทดกิ่งหลักไปหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ทดกิ่งหลักรอบที่สอง นะครับแล้วเราก็จะมีแขนงซ้ายขวาแขนงทางด้านนี้ นะครับไปไกลแล้ว นะครับส่วนแขนงทางด้านนี้ยังไม่ครบนะ เดี๋ยววันนี้มาทำคลิปกันสักคลิปหนึ่ง นะเดี๋ยวมันจะมืดซะก่อน นะครับต้นนี้ผมก็เคยทำคลิปมาแล้วนะ เคยทำคลิปมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าไม่เคยนะครับแต่ว่า นะครับเนื่องจากว่า ปล่อยปละละเลย นะครับปล่อยปละละเลยจนทำให้ เต้าของมัน เสียหายนะครับพอเต้าเสียหายปุ๊บเต้ามันล้ม นะครับล้มก็ต้องมาเริ่มต้นกันใหม่ สำหรับต้นนี้ก็เริ่มต้นใหม่สำหรับกิ่งที่ผมถ่ายให้ดูตอนไตเติ้ลนะครับกิ่งนั้นนะก็เริ่มต้นใหม่ ที่ว่ายังมีแค่กิ่งหลักโดดๆขึ้นมานั่นแหละครับนั่นแหละไอ้กิ่งนั้นแหละนะครับเริ่มต้นใหม่ นะครับเต้ามันล้มหมดเลยผมเลยต้องตัดทิ้งนะครับแล้วก็เริ่มใหม่ สำหรับกิ่งนี้ นะเรามีอันนี้ก็คือขวามือนะครับ แขนงขวา แขนงซ้าย นะ อัน โอ้ยแม่ ควันอะไรมันเข้าคอ นะครับแขนงขวาแขนงซ้ายนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นแขนงขวานะครับอีกท่อนหนึ่งแล้วก็อันนี้ก็นะครับกิ่งนี้ก็จะเป็นกิ่งหลัก เราก็มาเข้าลวดกัน นะครับเข้าให้มันได้จังหวะไว้นะครับ เพราะว่าเราช่วงนี้เราช่วงสร้างรายละเอียดและ นะครับจะให้ แขนงกิ่งก้านสาขามันจะยาวออกไปกว่านี้ก็ แบบแลจะไม่ เข้าทาแล้วล่ะ นะเพราะว่า เราก็ดูจากทรงต้นนะครับ ดูจากทรงต้นเอา นะว่าต้นขนาดนี้ ต้นขนาดนี้เราก็ควรที่จะ ให้พุ่มของกิ่งนะครับหรือแขนงเนี่ย นะมันกว้างไปแค่ไหน นะครับถ้า พุ่มของกิ่งนะครับพุ่มของแขนง มันกว้างแล้วก็มันยาว มากเกินไปกว่า สเกล นะครับสเกลหรือมันเกินความเหมาะสมนะครับเกินความเหมาะสมของตำแหน่งของทรงพุ่มของต้นเนี่ย ต้นไม้ต้นหนึ่งต้นไม้ต้นหนึ่ง ต้นขนาดนี้ นะครับเปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุมนั้นน่าจะมองเห็นได้ชัดเจนดีนะครับว่า พูดต่อเมื่อกี้นี้นะครับว่าต้นไม้พุ่มต้นหนึ่งนะครับเราควรที่จะให้พุ่มมัน ใหญ่สักแค่ไหนกว้างสักแค่ไหนนะครับ คือว่าถ้ามันเล็กมากไป มันก็ไม่สวยใช่ไหม นะถ้ามันใหญ่มากไป ครับมันก็ไม่สวยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกะ นะครับกะระยะ ของพุ่มของกิ่งให้ดี นะไม่ควรให้พุ่มมันกว้างเกินไปเดี๋ยวมันไม่สวย นะต้นนิดนึงเงี้ยนะครับแล้วพุ่มเบลอเทออะไรเงี้ย นะมันก็ไม่สวยนะเพราะฉะนั้นเราก็พยายามกะเอาครับกะเอา นะไม่ได้ นะไม่ได้มีอะไรยากเพียงแค่เราขอให้เราได้ใช้ นะประสบการณ์นะผมเรียกว่าได้ใช้ต้องใช้พวกประสบการณ์มากกว่า นะแต่ก็ไม่ยากที่จะมองออกนะไม่ยาก นะที่จะมองออก ประสบการณ์มันจะทำให้เรามองออกเองนะครับในอนาคต นะตัดกิ่งออกพอจะเห็น โล่งขึ้นบ้างหรือเปล่าครับ ดูซิในกล้อง กิ่งนี้มันขวางใช่ไหม มองไม่เห็น บังเลน โอเคนะค่อยยังชั่วหน่อย นะแล้วก็พยายามอย่าให้พุ่มมันใหญ่เกินไปนะครับใหญ่เกินไป ช่วงจังหวะนี้เราก็มา ดัดนะเรื่องของแขนงที่หนึ่ง นะครับที่เราได้ทำกันไว้ ตั้งแต่ตอนนู้นนานแล้วนะครับตั้งแต่ตอนทำคลิปใหม่ๆสมัยคลิปยังสั้นๆอยู่นั่นแหละครับ ไหนมา หรือเพิ่งมาถึงหรือยังไง
บอกถึงแต่เที่ยงแล้ว เที่ยวมา3-4 วัดแล้วดีไม่โทรหา อาทำงาน เพิ่งกลับไปที่หน้าได้พาเด็กไปฉีดยา
ใครเป็นไร
ไอ้พาไม่สบาย
นะครับส่วนตำแหน่งนี้เราก็พยายามดัดนะครับดัดให้มันออกมา <coughs> ให้มันออกให้มันหนีออกจากลำต้น ยกขึ้นอันนี้กดลง นะครับกดลงเอี้ยวแล้วก็เอี้ยว นะครับก็จะสังเกตนะครับมีมาทางนี้มาเข้ามาตรงนี้ซ้ายใช่ไหมขวา มาขวามาซ้าย อันนี้ก็ต้อง อันนี้ต้องเป็น กิ่งหลัก มาขวา นะครับมาซ้าย นี่ก็ต้องเป็นกิ่งหลักทีนี้
มีอะไรกินบ้างเนี่ย
นี่เลี้ยงเป็นกิ่งหลัก
มีอะไรกินบ้าง ขนมหวาน
นี่ก็ต้องยกขึ้น
ไม่เอาใส่มาดิ ไม่เอาใส่มา
ยกหนี
ที่มีขนม รู้ใส่ได้ไหม หัวไม่ใส่แล้วแน่นอนเลยเนี่ยหัวสุดท้าย
เดี๋ยวเราจังหวะอีกรอยสักระยะหนึ่งนะครับเราก็
ต้องลองไงต้องลอง
ต้องทดกิ่งนี้ นะครับแล้วก็ดัดให้มันเป็นไปในทิศทางเดียวกัน <coughs> ให้ผมงงกับตรงนี้ทำไปทำมางงเอง กิ่งหลัก นะครับแขนงขวา นะครับมาเจอ นะครับพอมาเจอแขนงขวาปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นกิ่งหลัก ของแขนงขวาเราคุยนี้ก็คือกิ่งหลักนะ ตรงนี้ก็เป็น
อะไรสด
แขนงละ อันนี้คือกิ่งหลักนะอันนี้แล้วก็พอมีแขนงปุ๊บแขนงอันเนี้ยก็จะกลายเป็นกิ่งหลักอีกทีนึงนะครับมาคุยตรงนี้กันก็แล้วกันนะครับนี่คือกิ่งหลัก นะเราก็มีแขนงขวานะครับเราจะมาทำแขนงซ้ายมันจะทับกันกับตรงนี้นะเพราะฉะนั้นก็เป็นการทำแขนง ขวาก่อนนะครับกิ่ง แขนง ขวา ซึ่งเป็นกิ่งหลักนะตอนนี้ กิ่งแขนงแรก นะมันก็ต้องอยู่ทางขวาเหมือนกันประมาณนี้ <coughs> นะครับ ไม่งั้นมันจะมาซ้ำกัน
อยู่กันเลย
พอมาขวาปุ๊บตรงนี้มาซ้ายใช่ไหม มาซ้ายนะตรงนี้ก็ต้องเป็น กิ่งหลักดินะครับดัดเอี้ยวลง ตำแหน่งงอกมันออกมาไม่สวย นะครับดัดไปดัดมาได้แก้อีก โอเคนะครับเอาให้มันกลมกลืนก็แล้วกันนะครับเอาให้มันกลมกลืน
พ่อตื่นหรือยัง
อันนี้นะกิ่งเล็กๆอันนี้ นะครับก็จะเป็นกิ่ง อันนี้กิ่งหลักใช่ไหมมีขวามีซ้ายมีขวา นะอันนี้เลี้ยงต่อนะเพื่อที่จะ ให้มีกิ่งแขนงทางด้านซ้ายอีกกิ่งหนึ่ง นะแล้วเราก็จะเริ่มทำรายละเอียดได้แล้ว <coughs> นะนี่ก็คือสำหรับต้นนี้
ตอนนี้อยู่ไหนล่ะ
<coughs> เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน นะครับก็ นะมากลับมาทางด้านนี้อีกทีหนึ่งนะครับนี่อันนี้ใบอันบัง นี่แขนงนี้นะอยู่ข้างล่างนู้นเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้คือกิ่งหลักในอนาคต นะเดี๋ยวนี้เราก็เตรียมทำแขนง ใครมันชอบส่งข้อความมาจัง <laughs> มองบังกล้องมองไม่เห็นนะครับเตรียมทำแขนงนะครับดัดเอี้ยวหลบ นะถ้าเรามองทางด้านนี้นะครับมันก็จะดูแล้วมันจะเป็นไม้มันจะมีมิติเห็นไหมครับมีการยกขึ้นมีกดลงมันจะไม่แบนแล้วก็ไม่แบ นะครับนี่คือลักษณะของการดัดไม้นะครับดัดกิ่งนะครับดัดแขนง นะครับต้นตะโก นะครับวันนี้ก็ออกให้คลิปหนึ่งนะครับออกให้คลิปหนึ่งเพราะว่า กว่าจะมาถึงร้านวันนี้รวมๆเที่ยง <coughs> โอเค ครับก็เป็นคลิปนะครับสั้นๆง่ายๆนะครับเป็นการ จัดระเบียบนะครับจัดระเบียบแขนง นะครับจัดระเบียบแขนงเป็น ทรง ป่ารากเดียวนะครับมี1 2 3 4 5นะมี5ลำแล้วก็มีการเจาะร้อย นะที่ผมไตเติ้ลให้ดูตอนแรก โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเรื่องของการทำแขนงเนี่ยนะครับถ้าคลิปนี้ยังไม่เข้าใจไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้ คลิปต่อๆไป นะครับคลิปต่อๆไปดูกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็เข้าใจนะครับเดี๋ยวก็เข้าใจเพราะว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเราได้ทำบ่อยๆ นะครับเราก็ ทำเป็นเองนะครับทำเป็นเองโดยอัตโนมัติ นะครับหากได้ทำบ่อยๆผิดบ่อยๆแกะบ่อยๆนะครับแก้บ่อยๆตัดทิ้งบ่อยๆเดี๋ยวเป็นเอง <coughs> นะไม่ยากนะครับเรื่องของ การดัดนะครับการ จัดระเบียบกิ่งอะไรต่างๆ นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามี เรื่องราวอะไรที่ <coughs> นะครับที่หน้าถ่ายทำคลิปนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูก็จะมีมะสัง นะมีมะสังอีก2ต้นนะครับที่ผมจะเอามาจัดรากนะครับก็เดี๋ยวค่อย ถ้าดูแล้วน่าทำคลิปนะเดี๋ยวจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ
เป็นไงสวยปะ
นอนเหรอ นอนแล้วเหรอ?